ครับวันนี้เราก็ มาในเรื่องของ Ice Bucket Challenge ผมก็ได้ได้รับคำท้ามาจาก คุณต่อยไตรภพลิมประพัฒน์ครับวอนคอร์ปอเรชั่น และคุณพีชโพธารามิก ประธานกรรมการบริหารของโมโนกรุ๊ปและจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลครับคุณทศว่าไง
ครับผมเองก็ได้รับคำท้ามาจากเพื่อนบ้านเรานะฮะ มิสเตอร์โนริอากิ โกโตะนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของแบงก์กรุงศรีนะครับ ก็ได้รับการคำท้ามาก็ยินดีรับคำท้าครับ
ก็ได้รับคำท้าจากผู้ค้าที่น่ารักนะคะและได้กับศูนย์เซ็นทรัลตลอดมา ก็คือคุณกนิการ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
เราก็ อยากจะบริจาคนะครับกับให้กับองค์กรต่างๆรวมทั้งหมดหนึ่งล้านบาทให้กับสิบองค์กรนะครับรวมทั้ง เอ แอล เอส ในการบริจาคครั้งนี้เราก็ บริจาคในนามของครอบครัวจิราธิวัฒน์และ Central group นะครับผมก็อยากจะส่งคำท้าต่อไปเลยนะครับ ท่านแรกก็คือคุณบุญเกียรติโชควัฒนา ท่านสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและประธานกรรมการบริหาร ไอ ซี ซี International ท่านที่สองนะครับโปรช้าง ธงชัยใจดี ท่านที่สามครับคุณชเยนคำนวณ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Independence Communication Network และท่านที่สี่ผมมีแถมอีกหนึ่งนะครับ ก็คือ ต้องขอพูดภาษาอังกฤษนะครับ And I want to nominate to uh, Tan Seong Meng, uh, C E O of Hong, Hong Kong and Shanghai Bank Corporation.
ก็ขอ challenge สามท่านนะครับ ท่านแรกก็คือคุณวสิทธิ์แต้ไพศิษฐ์พงศ์นะครับของเบทาโกรกรุ๊ป แล้วก็แล้วก็ส่วนท่านที่สองเนี่ยก็คือมิสเตอร์กิโยมนะครับซอแซงนะครับจาก Chanel ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับก็คือคุณพนาตันทรวิโรจน์นะครับจากเครือ The Nation
ครับยุเองนะคะขอส่งคำท้ากลับไปที่คู่ค้าที่ของเราเหมือนกันนะคะก็คือคนคนที่หนึ่งก็คือคุณอมพรพิมพ์ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทเอลกาประเทศไทยนะคะคนที่สองก็คือคุณระรินนะคะบริษัทอมรินทร์พรินติ้งนะคะ และท่านที่สามนี่นะคะก็คือคุณอุเมชซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท ลอเรียล ไทยแลนด์ค่ะ